สวัสดีครับลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนเช้านะครับเนาะ มื้อนี้ ลุงใหญ่ก็ได้พามาเมืองเพิ่น นอนนาเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูครับ โอ้รายได้เสริมบักอย่างดีนะครับเกษตรกรผสมผสานบักอย่างดีสุดยอดเลยครับ เนี่ย เพิ่นมีงัวอยู่เจ็ดโตวนะครับเนาะ เจ็ดโตวสายพันธุ์งัวก็โอ้ถือว่าผ่านอยู่นะครับเนาะ นี่เป็นงัวหน้าแล้งก็ส่ำนี้ก็ ถือว่าบ่เป็นหยังนะครับเนาะหญ้าฝนตกมาใหม่ หญ้าเริ่มเขียวมันก็งัวสภาพงัวก็สิดีขึ้นกว่านี้อยู่นะครับเนาะเนี่ยเพิ่นเลี้ยงแบบธรรมดาเด้ครับ เนี่ย งัวเราก็ ก็ยังถือว่า บ่โทรมปานใดเนาะครับเนาะ เนี่ย นอนนาเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูกรีดยางเนาะครับเนาะ งัวเจ็ดตัวโอ้ เนื้อหนังงัวแต่ละตัวโอ้ผ่านเลยครับเนี่ย ซึ่งเพิ่นเพิ่นเพิ่นปล่อย ปล่อยทุ่งเนาะครับเนาะเพิ่นสิล้อมนาเพิ่นเนาะครับเนาะล้อมนาเพิ่นก็ปล่อยออกจากคอกก็ลงมาทุ่งนาเลยนี่โอ้ ผ่านบ่ครับพี่น้อง เนี่ย เกษตรกรผสมผสานเนาะครับเนาะเฮาเฮ็ดหลายๆอย่างเนาะครับเนาะ เอาไปเฮ็ดอย่างเดียวก็บ่ มันก็ ก็คือว่าล่ะ มันก็เฮ็ดอย่างเดียวมันก็ สมมุติว่าอย่างหนึ่งมันบ่มีราคามันก็เฮ็ดจั่งใดเนาะเดี๋ยวเราเฮ็ดหลายอย่างอย่างหนึ่งบ่มีราคามันก็ต้องมีอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะเพิ่นเลี้ยงงัวเนี่ย เพิ่นก็ได้ขี้งัวไปใส่สวนยางเนาะครับเนาะ ใส่สวนยางเนาะเนี่ย เพิ่นเลี้ยงทั้งหมูทั้งงัว เฮ็ดทั้งไร่มันพร้อมโอ้ เนี่ย งัวน้อยกำลังน่ารักเลยครับ เนี่ย รายได้เสริมบัก อย่างดีเนาะครับเนาะ สุดยอดบ่ครับ เพิ่นสิเน้นเรื่องการเลี้ยงนะครับเนาะบ่ทั้งงัวทั้งหมู เนี่ย เดี๋ยวมื้อเช้ามาเพิ่นก็สิปล่อยไล่ทุ่งนะครับเนาะ ปล่อยลง ทุ่งไร่ทุ่งนามันก็ ง่ายในการดูเลี้ยงเราลดต้นทุนในการเลี้ยงนะครับเนาะเนี่ยลดต้นทุนในการเลี้ยงบักอย่างดี ครับ เพราะว่าเราสิไปทุ่มหัวอาหารมันก็บ่ไหวเนาะครับเนาะ เพราะว่าหัวอาหารแพงราคางัวถูกมันบ่สมดุลกันเราก็ใช้วิธีนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับเนาะโอ้น้อยๆเพิ่นกวน <laughs> ตัวน้อยๆเพิ่นกวนนะครับเนาะ โอ้ผ่าน เนี่ยบรรยากาศในทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้าๆเนาะครับเนาะ โอ้ยน้อยๆก็ได้ <laughs> ตัวนี้ก็แม่นคลองน้ำเด้อครับเด้อ หน้าติดกับคลองครับโอ้ยสมบูรณ์บักอย่างดีครับแต่เพียงแต่ว่าหญ้ายังอยากอันนี้แหน่จักหน่อย หญ้ายัง ถ่ายกล้องกับบ่ใครนิ่งนะครับเนาะงัวน้อยมันวน <laughs> เนี่ย ผ่านมาพี่น้องเนี่ย ยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็ได้แคะเล็ม ยามมื้อแลงมาเราก็เอาเข้าคอกได้กินฟางนะครับเนาะ เราก็ลดต้นทุนไป เลี้ยงจั่งใดเราสิอยู่ได้ เราสิเลี้ยงได้เนาะครับเนาะ เราก็เฮ็ดหาเอานี่ล่ะก็ใช้วิธีนี้ล่ะ เช้าๆมาเราก็ปล่อยลงทุ่งยามมื้อแลงกินเฟือง คันเรามีรำแหน่เรากินรำเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะเพราะมัน ลดต้นทุนลงก็เป็นเรื่องดีอยู่เดะผมว่า เนี่ย นี่คือการเลี้ยงงัวแบบลดต้นทุนเนาะครับเนาะ ลดต้นทุนเพื่อความอยู่รอด ในการเลี้ยงเนาะครับเนาะ เนี่ย ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะแค่นี้ล่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงใหญ่ได้เพื่อเป็นคลิป เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ แค่นี้ล่ะสันนะว่า